ครอบครัวคัปป้าที่ภายนอกสุดแสนจะมีความสุขแต่ข้างในแตกร้าวเพราะพ่อกับแม่อย่างกายและฟริสก้ากำลังจะหย่ากัน ทั้งสองมีลูกสองคนนั่นก็คือแมดดอกกับเทนทั้งสี่มุ่งหน้าสู่โรงแรมหรูจัดทริปครอบครัวสุขสันต์ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะบอกความจริงกับลูกๆซึ่งฟริสก้า search หาโรงแรมอนามิก้าเจอผ่านทางอินเทอร์เน็ตณที่นั่นเทนได้พบกับเพื่อนใหม่หลานชายผู้จัดการโรงแรมอย่างแอดลิบพวกเขาสนิทกันเร็วมากอาจจะเพราะว่าเป็นเด็กด้วยแต่สำหรับแมดดอกที่กำลังจะกลายเป็นวัยรุ่นการเข้าหาคนอื่นกลับเป็นเรื่องยากสำหรับเธอ แม้กายกับฟริสก้าจะปิดบังเรื่องที่พวกเขากำลังจะหย่าไม่ให้ลูกๆรู้แต่ทั้งสองก็มักจะทะเลาะกันเสียงดังให้พวกเด็กๆได้ยิน ส่วนเทนก็เล่นเกมทายคำปริศนาของแอดลิบไปพลางๆ ในเช้าวันต่อมานิวผู้จัดการโรงแรมก็เข้ามาหาครอบครัวคัปป้า เขาเสนอว่าที่นี่มีเกาะที่หลายล้อมไปด้วยธรรมชาติสวยงามอยากให้ทั้งครอบครัวลองไปดูทางโรงแรมมีบริการส่งฟรีให้ถึงที่พวกคัปป้าก็เลยตอบตกลงในขณะที่กำลังรอรถออกเทนก็หันไปเห็นจดหมายที่แอดลิบแอบใส่ไว้ในช่องกระเป๋า ในตอนนั้นก็มีอีกครอบครัวหนึ่งมาพอดีแม้กายจะรู้สึกเซ็งๆเพราะผู้จัดการโรงแรมบอกว่ามีแค่พวกเขาเท่านั้นที่รู้แต่ก็ไม่ได้ทักท้วงอะไร เมื่อมาถึงริมชายหาดคนขับรีบปล่อยพวกเขาลงทันทีทั้งแปดรวมมาอีกหนึ่งก็มุ่งตรงสู่ชายหาดผ่านอุโมงค์ที่หินรายล้อม มันงดงามสมคำอ้างของผู้จัดการโรงแรมจริง อีกครอบครัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามามีสมาชิกอยู่สี่คนนั่นก็คือหมอชาว ภรรยาสุดเซ็กซี่ของเขาอย่างคริสตัลทั้งคู่มีลูกสาวชื่อคาร่าและคนสุดท้ายแอกเนตย่าของคาร่าบนหาดนั้นนอกจากมีสองครอบครัวแล้วไกลออกไปไม่เท่าไหร่ก็มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งนั่งอยู่ที่นั่น แมดดอกบอกกับพ่อว่าผู้ชายคนนั้นคือมีไซนักร้องแรปเปอร์ขอเข้าไปทักทายเขาได้ไหมแต่กายห้ามไว้เพราะนั่นคือเวลาส่วนตัวของเขา เด็กๆทั้งสามเข้ากันได้ดีมากส่วนผู้ใหญ่ก็แยกออกมาพักผ่อนทุกอย่างก็เหมือนทริปครอบครัวปกติจนกระทั่งเทนได้พบบางอย่างที่ไหลตามกระแสคลื่นเกยชายหาด ศพอืดของผู้หญิงคนหนึ่งเทนกรีดดังลั่นส่วนพวกผู้ใหญ่ก็รีบกูกันเข้ามาดูรวมถึงมีไซเขาจำศพนั้นได้ทันทีว่าคือผู้หญิงที่เขาพามาด้วยเมื่อคืนเธอว่ายน้ำออกไปไกลมีไซไม่พบตัวเธออีกเลยจนกระทั่งมาเป็นศพในวันรุ่งขึ้นขณะที่พวกผู้ใหญ่กำลังปรึกษากันอยู่เทนก็บอกกับแม่ว่าเขาขอเปลี่ยนกางเกงได้ไหมมันคับมากซึ่งฟริสกาก็มองลูกชายแปลกๆแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร เพียงไม่นานก็มีสองนักท่องเที่ยวเพิ่มเข้ามาอีก จานินกับแพทริเซียพวกเขาเป็นคู่รักกันเมื่อกายเห็นแบบนั้นก็จะรีบวิ่งไปตามคนจากรีสอร์ทให้มาจัดการปัญหาแต่จารินบอกว่าพวกนั้นกลับไปแล้ว เมื่อวันสุขสันต์บนชายหาดเปลี่ยนไปกลายเป็นเรื่องสยองขวัญ แม้กระทั่งสัญญาณโทรศัพท์ก็ยังไม่มี จานินก็เลยเสนอว่าเขาจะเดินกลับไปยังจุดที่รถโรงแรมมาส่งเพื่อจะมีสัญญาณโทรศัพท์แต่มีบางอย่างเกิดขึ้นกับเขาเมื่อจานินเดินย้อนกลับไปผ่านกำแพงโขดหิน เขาเหมือนคนละเมอเดินถอยกลับมาที่เดิม เขาบอกกับแพทริเซียว่าปวดหัวมาก ยังไม่ทันที่ปัญหาเดิมจะคลี่คลาย แอกเนตแม่ของชาวก็หมดสติไป ชาวรีบเข้าไปดูแม่ ในตอนนั้นฟริสกาก็มาหาชาวเพราะรู้ว่าเขาเป็นหมอ เธออยากให้เขาไปดูลูกๆของเธอมีบางอย่างผิดปกติ มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นด้วยซ้ำ ยังไม่ทันที่ชาวจะไปดูพวกเด็กๆ แอกเนสก็นอนไหลตาย ชาวรีบหันกลับมาปั๊มหัวใจแม่ แต่ก็ไม่ทันแล้ว ส่วนฟริสกาก็รีบกลับมาหาลูกๆ แต่ก็ไม่พบ เธอถามจานีและแพทริเซียว่าเห็นแมดด็อกกับเทนไหม ทั้งสองจึงตอบกลับว่าอยู่ตรงหน้าคุณไง ฟริสกาจำลูกของตัวเองไม่ได้เพราะพวกเขาโตขึ้นมาก จากหกขวบก็กลายเป็นสิบเอ็ดและแมดด็อกก็น่าจะสิบหก เธอทำหน้าตกใจจนเด็กทั้งสองกลัว ส่วนกายที่วิ่งตามมาทีหลังก็ตกใจไม่ต่างจากฟริสกา ส่วนมีไซที่เริ่มสติแตกก็พยายามหาทางหนี ชาวที่เห็นแบบนั้นก็วิ่งตามเขา ทั้งสองวิ่งเข้าไปในซอกหิน แต่เพียงครู่เดียว พวกเขาก็ปวดหัวมากจนต้องเดินย้อนกลับมาที่เดิม ชาวบอกกับทุกคนว่าเวลาเดินเข้าไปในซอกหินเขาจะรู้สึกปวดหัว เหมือนกับมีแรงกดทับกะโหลกคล้ายกับอยู่ใต้น้ำ ฟริสกาเริ่มตื่นกลัว เธอต้องการพาลูกๆไปหาหมอให้เร็วที่สุด มีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับพวกเขา พวกผู้ใหญ่ที่เหลือก็เลยตัดสินใจว่าจะแบ่งกันออกเป็นกลุ่มละสองคนเพื่อหาทางออก แต่เมื่อเดินเข้าไปในซอกหิน พวกเขาก็กลับมาที่เดิมและมีอาการเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวร้ายแรงกว่านั้น เขาเริ่มคุมสติไม่ได้แล้วทำร้ายมีไซจนเป็นแผล แต่ความประหลาดก็ทวีคูณมากขึ้น เมื่อรอยแผลที่อยู่บนใบหน้าของมีไซหายได้ในพริบตา เมื่อไร้หนทางที่จะหาคำตอบ จิตแพทย์อย่างแพทริเซียก็เริ่มบำบัดพวกเขา เธอให้ผู้ใหญ่คนอื่นๆล้อมวงกันเข้ามา และพูดเหตุผลว่าทำไมถึงต้องมาที่เกาะนี้ ในตอนนั้นฟริสกาก็มีอาการท้องโตขึ้นเรื่อยๆ จนกายต้องบอกกับทุกคนรวมถึงลูกของเขาว่าฟริสกาเป็นเนื้องอก มันโตขึ้นอย่างรวดเร็วจนฟริสกาสลบไป เนื้องอกใหญ่มากขึ้นจนมีขนาดเท่าลูกบอล แม้จะโชคดีที่ในกลุ่มมีทั้งหมอและพยาบาล แต่ชาวก็เริ่มจะพูดอะไรแปลกๆ ไม่ได้โฟกัสอยู่ที่อาการของฟริสกา จนจานีนต้องเข้ามาดึงสติเขา ทั้งสองทำตามธรรมเนียมของโรงพยาบาล ถามกายผู้เป็นสามีว่าตกลงจะให้ผ่าตัดไหม แต่กายที่เป็นคนไม่ค่อยตัดสินใจอะไรอยู่แล้ว ก็กล้ากลัว จนจานีนต้องนำแทน พอเช้าเริ่มผ่า แผลก็จะสมานตัวเร็ว จานีนบอกว่าต้องเอามือสอดลงไปเพื่อไม่ให้แผลหายสนิท พวกเขาช่วยฟริสกาได้สำเร็จ เธอหายเป็นปลิดทิ้งอย่างรวดเร็ว ส่วนมีชัยก็เดินกลับไปดูศพผู้หญิงที่เขาพามาด้วย ปรากฏว่าเธอกลายเป็นกระดูกไปแล้ว ฟริสกาที่เป็นนักโบราณคดีก็คาดการณ์ว่าระยะเวลาที่ศพจะย่อยสลายนั้นต้องใช้ประมาณเจ็ดปี แต่หญิงสาวคนนี้เพิ่งจะตุยไปไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในตอนนั้นฟริสก้าก็สังเกตเห็นว่ากายเริ่มหน้าเหี่ยวแล้ว หลังจากนั้นทุกคนบนชายหาดก็รวมกลุ่มแลกเปลี่ยนความคิด จานีนบอกว่าสิ่งที่เป็นปริศนาในตอนนี้คือเวลา มันเดินเร็วกว่าปกติหนึ่งชั่วโมงจะเท่ากับสองปีไม่มีผลต่อเซลล์ในเล็บและผมเพราะเซลล์ตายไปแล้วนั่นเท่ากับว่าในหนึ่งวันพวกเขาจะแก่ขึ้นห้าสิบปี จานีนเป็นหลักในการเสนอทฤษฎีเขาบอกว่ามันจะต้องเกิดขึ้นจากหินที่ล้อมรอบเกาะนี้เพราะตอนที่พวกเขาหาทางออกต้องเดินผ่านซอกหินมันจะทำให้ปวดหัวมากเหมือนกับตอนที่ดำน้ำลึกแล้วพยายามขึ้นจากมันโดยไม่ปรับระดับมีทางเดียวที่จะพิสูจน์เรื่องนี้ว่าจริงหรือไม่พวกเขาต้องค่อยๆเดินและหยุดเมื่อผ่านซอกหิน แต่นั่นหากเทียบกับอายุพวกเขาจะต้องเสียเวลาไปหลายสิบปีใครล่ะจะกล้าเสี่ยง ในขณะที่ผู้ใหญ่กำลังปรึกษากันอยู่เทนกับคาร่าก็เริ่มเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ ทั้งสองไม่อาจยั้งฮอร์โมนที่พุ่งพล่านของตัวเองได้ คาร่าท้องมันโตขึ้นอย่างรวดเร็วจนเธอต้องคลอดลูกออกมา คาร่าร้องครวญครางส่วนคริสตัลผู้เป็นแม่ก็สติแตกวิ่งเตลิดเข้าไปในซอกหินเพราะเธอต้องการหาคนมาช่วยลูกสาวแล้วก็เหมือนกับทุกครั้งที่ไม่มีใครออกจากหาดนี้ได้กว่าคริสตัลจะคืนสติคลาร่าก็คลอดลูกแล้ว แต่พอแพทริเซียห่อตัวทารกอยู่ในผ้าเพียงแค่หนึ่งนาทีทารกที่ไม่ได้รับการดูแลก็ขาดใจตายเพราะเวลาบนหาดนี้เดินเร็วผิดธรรมชาติ ยังไม่ทันที่เรื่องลูกของคาร่าจะคลี่คลายชาวผู้พ่อก็คว้ามีดรัวใส่มีไซจนตายคาที่ณตอนนี้หมอชาวเหมือนกับคนป่วยจิตเวชไม่มีผิดเขาไม่รู้ตัวได้ซ้ำว่าตัวเองทำอะไรลงไปจนกายต้องค่อยๆพูดกล่อมให้เขาทิ้งมีด เมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้จานินก็เลยเสนอว่าเขาเคยเป็นอดีตนักกีฬาว่ายน้ำจะลองว่ายอ้อมหาดเพื่อไปขอความช่วยเหลือ ทางด้านของคนที่เหลือนำโดยกายเขาเริ่มถามภรรยาว่าไปได้ชื่อรีสอร์ทนี้มาจากที่ไหนเธอตอบกลับว่าเคยซื้อยาจากร้านหนึ่งมันอยู่ในท้ายใบเสร็จเป็นคูปองชิงโชคเธอก็เลยส่งไปแล้วก็ได้ตั๋วกลับมา ที่กายถามแบบนั้นเป็นเพราะว่าหลายคนที่อยู่บนหาดนี้ล้วนแล้วแต่มีโรคประจำตัวเช่นแพทริเซียก็มีอาการลมชักภรรยาของเขาก็ป่วยเป็นเนื้องอกส่วนหมอชาดูทรงแล้วเขาน่าจะเป็นจิตเภทต้องมีบางอย่างไม่ชอบมาพากลแน่ๆมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หลังจากที่กายตั้งทฤษฎีขึ้นมาว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นแผนลวงของรีสอร์ทแมดด็อกที่แยกตัวออกมากับฟริสกาก็ถามแม่ไปตรงๆว่าแม่มีชู้ใช่ไหมและกำลังจะทิ้งพวกเธอไปฟริสกาไม่อ้อมค้อมตอบกลับลูกสาวว่าใช่เธอไม่อยากเอาปัญหาที่เกิดขึ้นกับกายรวมถึงเรื่องเนื้องอกบอกให้ลูกๆได้รับรู้ แม้จะบอกว่ารักแมดด็อกกับเทนมากแค่ไหนแต่นั่นก็ทำให้ลูกสาวรู้สึกผิดหวังในตัวแม่คนนี้อยู่ดี แมดด็อกแยกตัวออกมาเพื่อที่จะทำใจและนั่นทำให้เธอได้พบกับจานีน ในสภาพที่เขากลายเป็นศพไปแล้ว จานีนหมดสติระหว่างว่ายข้ามหาดเขาจมน้ำตาย ส่วนแพทริเซียที่ต้องสูญเสียคนรักแม้จะเป็นจิตแพทย์ที่เข้าใจถึงความเปลี่ยนแปลงทางความรู้สึกดีแต่ก็ไม่อาจที่จะเข้มแข็งพอและก้าวข้ามมันไปได้ แพทริเซียสติหลุดแถมอาการลมชักก็ยังหวนกลับมาเล่นงานเธออีกสุดท้ายแพทริเซียก็ตายตามจานีนไป เมื่อลองแทบจะหมดทุกวิธีที่จะหาทางออกไปจากหาดนี้แล้วมันไม่ได้ผลก็เหลือแค่วิธีเดียวนั่นก็คือปีนข้ามหน้าผา เทนเสนอตัวเองแต่ฟริสก้าไม่ให้งานนี้ก็เลยตกเป็นของคาร่า แรงผลักดันที่เกิดจากลูกของเธอตายแถมพ่อก็กลายเป็นบ้า คาร่าตัดสินใจปีนหน้าผาสูงและสุดท้ายก็เหมือนกับทุกๆรายเธอหมดสติกลางคันร่วงลงมาตาย เวลายังคงเดินอยู่เรื่อยๆร่างกายของพวกเขาเริ่มแก่มากขึ้นกายเริ่มตาพร่ามัวเขามองไม่ชัดส่วนฟริสก้าก็มีอาการหูตึงคริสตัลที่รักสวยรักงามจนยอมขาดสารอาหารมันส่งผลกับร่างกายเธอแล้ว เมื่อกระดูกเริ่มเปราะผิวหนังเหี่ยวเฉาจนเธอรับสภาพตัวเองไม่ได้ต้องแอบเข้าไปอยู่ในถ้ำ ในช่วงเวลาที่กายและฟริสก้ากำลังโรยรา พวกเขาเพิ่งจะมาเปิดใจคุยกันก็ตอนนี้ กายรู้ตั้งนานแล้วว่าภรรยามีผู้ชายคนใหม่แต่พอเขากลัวและไม่กล้าที่จะพูดออกไป เขาบอกกับฟริสก้าในยามชราว่าเขาอยากให้เธอได้เจอคนที่ดีกว่านี้ เขาไม่ได้เหนี่ยวรั้งเธอถ้าหากฟริสก้าอยากมีชีวิตคู่อีกครั้งส่วนสองพี่น้องก็ไปหาสัมภาระเก่าๆเพื่อจะมาก่อกองไฟให้พ่อกับแม่ทั้งคู่ไปเจอเข้ากับสมุดบันทึกของคนที่เคยมาติดอยู่บนหาดนี้ มันเขียนทฤษฎีที่ว่า แร่ธาตุหายากที่อยู่ในชั้นหินถูกปฏิกิริยาจากแรงแม่เหล็กของแก่นโลก ส่งผลให้หาดนี้เหนี่ยวนำให้เซลล์ร่างกายแก่ตัวเร็วกว่าปกติ เทนคิดว่าถ้าหากเขาหาแท่งเหล็กมาห่อหุ้มตัวได้ก็อาจจะต้านแรงแม่เหล็กและทำให้ออกจากหาดนี้ได้ คำถามก็คือเขาจะไปหามันมาจากที่ไหน ทางด้านกายที่รู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังพุ่งตรงมาหาเขาแต่เพราะมองไม่เห็นก็เลยไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร เขาพยายามถามฟริสกาแต่เธอหูตึงก็เลยไม่ได้ยินในสิ่งที่เขาพูดหมอชาวได้เกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาอีกครั้งก็เข้ามาทำร้ายกายกายตะโกนบอกให้ฟริสกาพาลูกๆไปซ่อนเธอรีบตามหาเทนกับแมดด็อกและบอกกับพวกเขาให้หนีเข้าไปในถ้ำอย่าออกมาก่อนจะรีบกลับไปช่วยกายส่วนสองพี่น้องแทนที่จะปลอดภัยกลับต้องเผชิญหน้ากับคริสตัลที่กำลังแก่พอเทนบอกว่าคาร่าตายแล้วเธอก็สติแตกเป็นบ้าไม่ต่างจากสามีคริสตัลยกก้อนหินจะทุ่มใส่เทนเพราะเขาจุดไม้ขีดจะมองเห็นหน้าเธอที่หย่อนยาน แต่เพราะกระดูกไม่แข็งแรงก้อนหินกลับหล่นใส่ตัวเธอเองร่างกายที่ฟื้นตัวเร็วเพราะเวลาบนชายหาดทำให้กระดูกแขนที่อยู่ผิดตำแหน่งคืนสภาพจนผิดเพี้ยน คริสตัลไม่ต่างจากอสุรกายเธอดิ้นทรมานจนสิ้นใจ ส่วนฟริสกาที่กลับมาช่วยสามีเธอคว้ามีดติดสนิมข่วนไปที่ชาวทำให้เกิดแผลติดเชื้อลามไปทั่วเหมือนกับยาพิษ ชาวตายตามครอบครัวของเขาไป นั่นเท่ากับว่าณตอนนี้เหลือเพียงแค่ครอบครัวคัปป้า เวลายังคงเดินไปเรื่อยๆขณะที่แมดด็อกกับเทนเติบโตพ่อแม่ของเขาก็แก่ชรามากแล้ว กายเริ่มความจำสั้นฟริสกาก็แทบไม่ได้ยิน ทั้งสองผู้สนทนาไม่ต่างจากสองตายายที่กำลังจะลาลับ กลายเป็นฝ่ายกล่าวอำลาฟริสกาก่อน และทิ้งให้เธอบอกลาลูกๆเพียงเสี้ยวนาที ในเช้าวันต่อมาหลังจากทำศพให้พ่อกับแม่ สองพี่น้องก็เข้าสู่วัยกลางคนแล้ว พวกเขาเหลือเวลาอีก สิบสาม ชั่วโมงก่อนที่ร่างกายจะต้องโรยรา เทนบอกกับพี่สาวว่าอย่าทิ้งเวลาให้เสียเปล่าเลย พวกเขาน่าจะลองหาทางออกจากหาดนี้อีกครั้ง แต่ก่อนจะไปพวกเขาก็อยากที่จะลองเล่นเหมือนกับเด็กๆดูก่อน ทั้งสองไปก่อปราสาททราย และคิดว่าผู้ใหญ่ในวัยเดียวกันจะนึกถึงช่วงในวัยเด็กบ้างไหม เทนบอกกับแมดด็อกว่าเขายังไม่ได้ถอดรหัสที่แอดลิบแอบเอาใส่กระเป๋ามาให้เลย พี่สาวตอบกลับว่างั้นก็ทำเลย เมื่อเทนถอดรหัสเขาก็พบกับคำตอบที่หามานาน มันอยู่เพียงแค่ในกระเป๋าเป้ ข้อความที่แอดลิบทิ้งไว้ถอดรหัสออกมาว่า ลุงของเขาไม่ชอบปะการัง ไกลออกไปไม่มากก่อนจะอ้อมชายหาดผ่านคลื่นทะเลคลั่ง มีขอบแนวปะการังสะท้อนแสงห่างออกไป หรือหนทางรอดจากเกาะนี้จะอยู่ที่นั่น ทั้งสองมุ่งตรงไป ก่อนจะหายลับไปกลับกระแสคลื่น ตลอดระยะเวลาหนึ่งวันกับอีกครึ่งหนึ่งที่มีนักท่องเที่ยวมาที่หาดนี้ บนแนวสันเขาจะมีคนคอยสังเกตการอยู่ คนขับรถจากโรงแรมที่มาส่งนักท่องเที่ยวนั่นเอง เขาคอยจับตาดูเหตุการณ์ทั้งหมดก่อนจะส่งรายงานให้กับนักวิจัย แท้จริงแล้วโรงแรมกิจกรรมท่องเที่ยวต่างๆ เป็นเพียงแค่ฉากบังหน้า ภายใต้การบริหารของบริษัทผลิตยาชื่อดังอย่าง Warren and Warren ที่ค้นพบหาดต้องสาปโดยบังเอิญ มันช่วยให้นักวิจัยทดลองยาใหม่ๆได้ การคิดค้นยาสักตัวหนึ่งจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ว่าได้ผลหรือไม่ บางทีก็สูญเปล่า แต่หากสามารถเร่งเวลาและผลของมันได้ การทดลองด้านเภสัชกรรมก็จะเห็นผลได้เร็ว ครอบครัวคัปป้าและคนอื่นๆเป็นกลุ่มทดลองที่ เจ็ดสิบสาม พวกเขาถูกสืบประวัติมาทั้งหมด และคนที่น่าสนใจที่สุดนั่นก็คือแพทริเซีย ที่ป่วยเป็นโรคลมชักไม่มียารักษา แต่จากยาทดลองที่ถูกใส่ให้เธอกิน กลับใช้ได้ผล เธอไม่มีอาการลมชักเลยตลอด แปดชั่วโมง สิบเจ็ด นาที นั่นเท่ากับ สิบหก ปีครึ่ง พวกนักวิจัยค้นพบยาตัวใหม่ที่จะใช้รักษาโรคลมชักแล้ว โรคต่อไปที่พวกเขาสนใจนั่นก็คือพาร์กินสัน กลุ่มทดลองตัวอย่างที่ เจ็ดสิบสี่ กำลังเดินทางมา ในช่วงบ่ายของวันนั้น นายตำรวจที่มาพักผ่อนได้รับหลักฐานสมุดบันทึกเกี่ยวกับผู้ที่สูญหาย จากชายและหญิงวัยกลางคน ชื่อเทนและแมดด็อกคัปป้า สองพี่น้องตรงไปที่ล็อบบี้โรงแรม และประกาศต่อนักท่องเที่ยวทุกคนว่าพวกเขาต้องเจออะไรมาบ้าง โรงแรมนี้ทำอะไรกับพวกเขา ในตอนนั้นแอดลิบก็เดินมาดูความวุ่นวายที่เกิดขึ้น เทนเดินเข้าไปหาเพื่อนตัวน้อย ก่อนเอ่ยขอบคุณ ที่มอบโอกาสที่จะมีชีวิตให้กับพวกเขาอีกครั้ง เทนและแมดด็อกพาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปดูจุดเกิดเหตุ ณ ตอนนี้นักวิจัยทุกคนถูกจับไปหมดแล้ว หมายศาลก็จะถูกส่งไปที่บริษัทต้นขั้วใหญ่อย่าง Warren and Warren เทนและแมดด็อกในวัย ห้าสิบ กว่าต้องกลับไปอยู่กับญาติและเริ่มต้นชีวิตใหม่ ก่อนที่นาฬิกาชีวิตจะหยุดเดินอีกครั้ง สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ชื่อว่า OLD เป็นหนังในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับเราให้แนวหนังเป็นระทึกขวัญแฟนตาซีดราม่าชีวิต สาเหตุที่ให้แบบนั้นนะคะ หลังจากที่เราดูมาเรารู้สึกว่า หนังเนี่ยกึ่งไปทางดราม่ามากกว่าที่จะเป็นเอ่อระทึกขวัญ ระทึกขวัญแฟนตาซีเนี่ยใส่เข้ามานะคะ เพื่อให้หนังเนี่ยมันดูไม่จืดเกินไป ภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนไม่ค่อยชอบนะ รู้สึกว่าเอ่อผิดหวัง มีบทพูดเยอะเป็นดราม่าเกินไป อันที่จริงแล้วสำหรับเรานะรู้สึกว่า ปัญหามันอยู่ตรงที่เขาโปรโมตตัวอย่างแล้วก็ใบปิดของมันมากกว่าที่ชวนให้เราคิดไปว่าหนังเรื่องนี้มันต้องเป็นระทึกขวัญแน่เลย เป็นแบบ dark fantasy แน่เลย แต่พอไปดูจริงๆมันเป็นดราม่า เอ่อ ถ้าใครลองสังเกตตรงเนื้อเรื่องมาดูแล้วก็ตัวอย่างเราจะพบว่าเนื้อเรื่องเนี้ย อืม มันเล่ากันอยู่ที่ชายหาด location ไม่เปลี่ยนเลย เป็นพื้นที่เปิดโล่ง ตัวละครแทบจะไม่ได้ไปไหนเลย ฉะนั้นถ้า location เป็นแบบนี้ เนื้อเรื่องมาในลักษณะแบบนี้เนี่ย เอ่อ การจะเป็นหนังสยองขวัญเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะเล่ายากนิดนึง ถ้าใครดูหนังผีหนังสยองขวัญเยอะๆจะรู้ว่าจริงๆหนังผีนะมันจะมี location ไม่กี่อย่าง หนึ่ง บ้าน สอง พื้นที่ที่สามารถแอบได้ ป่าในถ้ำอะไรก็ว่าไป พื้นที่เปิดโล่งมากๆนะมีน้อยนะคะ มีน้อยเรื่อง ถึงมีก็จะเป็นเมืองร้างบ้างอะไรบ้าง สุดท้ายแล้วมันก็ไปอยู่ในพื้นที่แคบๆ ที่มีที่ซ่อนอยู่ดี แต่หนังเรื่องนี้เนี่ยมันอยู่บนชายหาดที่เป็นพื้นที่เปิดโล่ง ใครจะไปไหนก็ได้อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ตัวละครก็มีอยู่จำกัด คำถามคือมันจะไปแอบที่ไหน อะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันก็จะเป็นหนังสยองขวัญได้ยาก เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันต้องเป็นหนังแนวอื่นแน่ จะแอคชั่นก็ไม่น่าจะใช่ แฟนตาซีจ๋าก็คงจะไม่ใช่ขนาดนั้น สรุปแล้วก็คือเป็นดราม่านั่นเอง หนังเรื่องนี้เนี่ยต้องดูซ้ำประมาณ สองสาม รอบนะครับ เพื่อจับประเด็นในเนื้อเรื่องฟังบทพูดดีๆ หนังดราม่าส่วนใหญ่ดูแบบนั้นนะครับ เราต้องฟังบทพูดเขาว่าเขาพูดว่าอะไรเชื่อมตรงไหน หนังเรื่องนี้เป็นแบบนั้นเลย ถ้าใครที่ดูซ้ำประมาณ สองสาม รอบ เราคิดว่าน่าจะชอบหนังเรื่องนี้นะ แต่ดูรอบเดียวอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ เพราะผิดหวังกับใบปิดแล้วก็การโปรโมทของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยที่ทำให้เราคิดไปว่าเฮ้ยมันต้องสยองขวัญแน่เลย ในส่วนที่เราชอบสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เลยคือ หนึ่ง ภาพสวย สอง มุมกล้องดีนะ เอ่อ แล้วก็ ซาวปลุกเร้าคนดูดี บท character ที่เขาวางให้ตัวละครต่างๆเนี่ยมันดูมีมิติดี มันดูลงตัวดี อันนี้คือส่วนที่เราชอบ แต่สิ่งที่เห็นชัดมากๆเลยนั่นคือ ซี จี เฉยๆนะฮะ ไม่ได้เนียนไม่ได้อะไร แต่ที่ชอบหลักๆเลยคือภาพแล้วก็การวาง character ของตัวละครมันให้ตัวละครเนี่ยดูมีมิติ อย่างเช่นให้หมอเป็นจิตเวชอย่างเงี้ย เออ อย่างเงี้ย ให้เอ่อจิตแพทย์นะฮะ ที่ดูเหมือนจะเป็นที่พึ่งที่สุดกับมีโรคประจำตัวอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเขาวาง character ให้ตัวละครเนี่ยมีมิติดี มันดูน่าสนใจอ่ะ ส่วนประเด็นในเนื้อเรื่องเลยเนี่ย ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะ ใน part ของดราม่าเนี่ยเขาเล่าชีวิตธรรมดามาก ไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตคู่ปัญหาทางด้านความคิดการตัดสินใจ หรือว่าสถานะหน้าที่การงานในสังคม การเรียงลำดับชั้นต่างๆเอ่อมันเป็นส่วนที่น่าสนใจอย่างเช่นมันมีช่วงหนึ่งที่เราชอบมากๆเลย นั่นก็คือเรื่องของแมดด็อกและเทน ทั้งสองนั้นเป็นพี่น้องกันก็อายุห่างกันพอสมควรนะ ไม่ได้แบบว่าติดกันเอ่อหัวปีท้ายปี เอ่อมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งเริ่มเรื่องเลยเทนเนี่ยเป็นเด็กใช่ไหมเขาก็ไร้เดียงสาฉะนั้นการที่เขาเข้าหาคนเนี่ยความไร้เดียงสาเนี่ยถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งมันคือความอิสระนั่นแหละมันทำให้เขาเนี่ย มีอิสระสามารถเข้ากับคนได้ง่ายเพราะรูปลักษณ์ที่เป็นเด็กแล้วก็ไร้เดียงสาของเขา ตัดมาที่แมดด็อกเนี่ยที่ก้าวเข้าสู่วัยรุ่นแล้วเนี่ยการเข้าหาคนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยาก ผู้ชมเคยลองกลับไปพูดกับตัวเองไหมว่าทำไมบางทีเนี่ยการเข้าหาคนอื่นหรือว่าทำให้คนอื่นเข้าหาเราเนี่ยบางครั้งเรารู้สึกว่ามันยากจังเลย เราจะพูดแบบไหน เราจะทำตัวแบบไหน เราจะวางตัวแบบไหน แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปในวัยเด็กเนี่ยการเข้าหาคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ ตรงนี้นะครับเป็นส่วนที่เราชอบนะหนังเล่าแป๊บเดียวแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมี impact มากๆเลยกับอีกส่วนหนึ่งนะคะในส่วนที่ ฟริสก้าพูดกับสามีว่าเนี่ยในตอนนี้ในกลุ่มเราเนี่ยมีหมออยู่คนนึงนะยังไงเราก็รอดอยู่แล้วอะไรประมาณเนี่ย มันก็เหมือนคนในชีวิตจริงอะที่มันมีไม่กี่อาชีพหรอกที่เราจะรู้สึกว่าเราฝากความหวังกับเขาได้ แต่ในเมื่อความหวังของเรามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดล่ะมันแปลกไปอย่างในเรื่องเนี่ยหมอกลับเป็นจิตเภทซะเองเนี่ยเราจะทำไงสุดท้ายเราต้องกลับมาพึ่งตัวเองอยู่ดี มันมีหลายตอนมากๆเลยในบทพูดของภาพยนตร์ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันพูดถึงชีวิตจริงนะคะ ฉะนั้นแล้วภาพยนตร์เนี่ยมันเลยต้องดูซ้ำหลายๆรอบเพื่อที่เราจะจับประเด็นให้ได้ว่าหนังเนี่ยพูดถึงอะไรตัวละครพูดอะไรพูดถึงอะไรกันแน่นะคะ ทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเราเองเรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ดีนะแต่อาจจะต้องดูซ้ำหลายรอบนิดนึงนะเพื่อให้เราจับประเด็นในเรื่องให้ถูกอยากให้ทุกคนลองไปดูฉบับเต็มนะคะเพื่อไม่คลิปนี้ยาวเกินไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะคลิปนี้ลองลาไปก่อนขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปเราขอบคุณมากค่ะ